สวัสดีค่ะ จับตาคนที่จะได้มรดก สองพัน ล้านของต้าเอสหลังเสียชีวิตคือ ข่าวเศร้าสะเทือนวงการบันเทิงบาร์บี้สวีนักแสดงสาวชื่อดังชาวไต้หวัน หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อต้าเอส สวีซีหยวน เจ้าของบทซันไช่จากรักใสๆหัวใจสี่ดวง ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยโรคปอดบวม หลังจากติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของต้าเอสสร้างความตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่นานมานี้เธอยังคงดูสุขภาพแข็งแรง และมีภาพหวานๆกับสามีกูจุนยอบอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสื่อไต้หวันเผย รายงานประเด็นการจับตามรดก สองพัน ล้าน รวมไปถึงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรสองคนของนางเอกสาวผู้จากไประบุว่า ประเด็นร้อนใครจะได้สิทธิ์เลี้ยงดูบุตร ต้าเอสมีลูกสองคนอายุ สิบ ขวบและ แปด ขวบ กับอดีตสามีหวังเสี่ยวเฟย กฎหมายไต้หวันระบุว่า หากบิดาหรือมารดาเสียชีวิตบิดาหรือมารดาอีกฝ่ายหนึ่งยังมีชีวิตอยู่จะได้รับสิทธิ์ในการดูแลบุตรโดยอัตโนมัติ ซึ่งในกรณีนี้หวังเสี่ยวเฟยจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์โดยชอบธรรม อย่างไรก็ตามหลังจากหย่ากับหวังเสี่ยวเฟยต้าเอสเป็นผู้ดูแลลูกๆทั้งสองคนด้วยความรัก และหลังจากแต่งงานใหม่กับกูจุนยอบครอบครัวก็ดูอบอุ่น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้ อนาคตของเด็กๆจึงเต็มไปด้วยคำถามและมีความเป็นไปได้สูงว่า หวังเสี่ยวเฟยอาจกลับมาขอสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรอีกครั้ง มรดกพันล้านใครจะได้ไป นอกจากเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรแล้ว ประเด็นเรื่องทรัพย์สินมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทของต้าเอสก็เป็นที่สนใจเช่นกัน โดยมีรายงานว่ากูจุนยอบสามีคนปัจจุบันและลูกๆของเธอจะเป็นผู้รับมรดก แต่หากหวังเสี่ยวเฟยได้สิทธิ์เลี้ยงดูบุตร เขาก็อาจมีอำนาจในการจัดการส่วนแบ่งมรดกของลูกๆได้ มีรายงานว่าหวังเสี่ยวเฟยอ้างว่าทรัพย์สินบางส่วนของต้าเอสได้มาจากการสนับสนุนทางการเงินของเขาในช่วงที่ยังแต่งงานกันไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ บัญชีธนาคารและการลงทุนร่วมกัน ตามกฎหมายไต้หวันทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตจะถูกแบ่งตามกฎหมายหรือพินัยกรรม ล่าสุดมีรายงานว่าต้าเอสได้ทำพินัยกรรมไว้เมื่อปีที่แล้วโดยระบุว่ามารดาและลูกๆทั้งสองคนจะเป็นผู้รับมรดกทั้งหมด หลายคนเชื่อว่าเอกสารนี้ถูกจัดทำขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ และอาจช่วยคลี่คลายข้อพิพาทเรื่องมรดกได้ กูจุนยอบเสี่ยงสูญเสียทุกอย่าง สถานการณ์ของกูจุนยอบดูเหมือนจะไม่สู้ดีนักเนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับต้าเอสที่ไต้หวัน ทำให้เขา อาจไม่ได้รับส่วนแบ่งมรดกและอาจเสียสิทธิ์ในการดูแลลูกๆด้วย ยิ่งไปกว่านั้นกูจุนยอบอาจต้องศาลต่อคดีความต่างๆที่ต้าเอสมีกับหวังเสี่ยวเฟย รวมถึงการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร ซึ่งอาจนำไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมายที่ยืดเยื้อ ศึกชิงมรดกและบุตรใครจะเป็นผู้ชนะการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมรดกและสิทธิในการดูแลบุตรของต้าเอส อาจกลายเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างชายสองคนที่เคยรักเธอ แฟนๆ และสาธารณชนต่างรอคอยคำแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากครอบครัวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะได้รับการคลี่คลายอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม ติดตามความคืบหน้าของเรื่องราวนี้ต่อไป ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ